สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยรู้รอบปลอดภัย กิจกรรมในวันนี้คุณครูนะคะ มีชื่อว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรรษา แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรรษา ค่ะโจทย์ของเรานะคะ ให้เด็กๆวาดภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของตนเองมา 1 ชิ้น จากนั้นระบายสีให้สวยงาม พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวโดยผู้ปกครองเป็นผู้บันทึก ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ โดยคุณครูนะคะจะเลือกเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือโทรทัศน์นั่นเอง คุณครูจะวาดโทรทัศน์นะคะ ลงไปบนใบงานแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ หรือเด็กๆจะวาดเครื่องใช้ไฟฟ้าใดก็ได้นะคะ ที่เด็กๆรู้จักค่ะ วาดลงไปในใบงานแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากเด็กๆทำใบงานกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวสิ่งที่ตัวเองวาดลงไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้บันทึกลงไปในกรอบข้อความแบบนี้นะคะและเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำแบบประเมินผลงานของตนเองด้วยนะ